แต่เล่นเล่นครับ เล่นบ้างแหละ
ถ้าฝันก็ซื้อ
แม่นแม่นผมว่าเวลาฝันหรือว่าอะไรเงี้ย ก็ซื้อ โอ้บ้านนี่งามเลย
ร้านกาแฟ อย่าง
นะ
ต้นอะไรนะไม้สักเนาะ
ต้นสัก
เออ
ต้นสักที่แพงนะ
ฮะ
ต้นสักที่แพร่เยอะ
ใช่
บ้านไม้สักเยอะนี่บ้านนี่งามนี่ มันมีชื่อเสียงที่แพร่มีไม้
ลำปาง
เฟอร์นิเจอร์ไม้
ลำปางมีไหม
ลำปางมีแต่เขา ไม่ทำเฟอร์นิเขาไม่ทำเฟอร์นิเจอร์เยอะ
อืม
ที่แพร่ทำเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ก็คือโต๊ะอะไรเงี้ยตู้อย่างเงี้ยที่แพร่มีเยอะ
เออ
อำเภอเด่นชัยนะครับเนาะ คนลำปางก็มาซื้อที่นี่แหละ
อืม
เพราะฝีมือคนที่แพร่เขาทำเก่งกว่า แต่ก่อนลำปางก็เป็น ศูนย์กลางนะอะไรนะกรมป่าไม้นะ
อืม
ค้าไม้ สัก ไม้จะเอาลง แม่น้ำวังอ่ะ
อืม
แล้วลอยมาที่ในเมือง
อืม เออเดี๋ยวคราวหน้าไปอนุนไทยนะหน้าหนาวเนาะ
ใคร
ไปด้วยกัน ไปเที่ยวไปหาพอมิง
ยังว่าเยอะวังเลง หาวางมิงมิงเหรอ
เออ
ดิจิตอลทามา
知道
ต่อเหรอ เคยเจอแล้วใช่ไหม
ใช่เขาส่งหนังสือให้我บ่อยๆเขาส่งหนังสือให้我บ่อยๆไปกินข้าวที่บ้านเขา
ฮะ อ๋อ ตัวใหญ่ๆนะ
อืม
<laughs> เป็นต้าเหล่าซือ
ใช่
พ่อชื่อหวังเต้าเว่ย
ใช่
เป็นคนใจดีอยู่นะหวังมิงเป็นคนตลกอยู่ชอบกินชอบเที่ยวอยู่ <laughs> ชอบกินไปร้านอาหารเลยฮะไปร้านอาหาร
แล้วเหรอ
แต่ด้วยความที่แกเป็นผอแกก็ต้องมี ดุนิดนึง <laughs> มีบุคลิกดุนักเรียนกลัวนะ
อืม
บอยมีก็ใช้ไม้เรียวฟาดแรงมากเลย
เออเหรอ
ตีเด็กได้โรงเรียนจีนตีเด็กได้
ดีเด็
เอาไม้เรียวฟาดได้เลยแต่โรงเรียนไทยไม่ได้
อืมอืม
<coughs> หวังมิง หวังมิงพูดไทยได้พูดไทยได้ชัดเลยเป็นคนเหมือนคนไทยเลย
เออ 那你在大谷地几年？
6年
6年，6年呢，难呢，
嗯，
难呢。
อ่า
6年ก็คือบรรจุใหม่ๆแล้ว
不是
ยังไม่บรรจุ
我บรรจุที่ตาก
อ๋อบรรจุที่ตราดแล้วก็ย้ายไปอยู่อนุหนุไทย
ใช่
แล้ว云南话ก็ ฟัง
ครั้งแรกเลยฟังอยู่หนานหัวได้ก่อนนะ
นะ
อยู่หนานหัวก่อนนะ
อืม
ก่อนที่จะเป็น普通话
อืม <laughs>
ใช่
อืม
แล้วมา普通话ทีหลัง普通话นี่มาเรียนทีหลัง
อืม
เรียนกับเราซื้อ ก็มาเรียนกับบอกมีหมิงนั่นแหละ
เออว่าไม่มีเขาสอน
ที่โรงเรียนบอกมีหมิงอ่ะที่
อืม
เขาเรียกว่าโรงเรียนอะไรนะ
教练
เจียวเหรียญเจียวชื่อจงเฉวย เจียวเหรียญใช่ เรียนเจียวเหรียญ2 ปี เรียนครั้งแรกเรียนที่ หัวชิงก่อน เป็นแบบไต้หวันอ่ะ
อืมอืมอืม
ก็ยากไง
ใช่
ขีดเยอะหน่อย
อืมใช่对
ก็เลยมาเรียนแบบพินยิน
อืม
แบบพินยินเรียนนิดเดียว
อืม
ก็เรียนแบบตัวเต็มเลยอะ
อืม
เรียนก็อ่านลองเขาลองอ่านอ่านอ่านก็อ่านเออ อ่านพินยินก่อนแล้วก็ ตัวเต็มเลยแล้วตัวตัดอะ เรียนที่2 ปีแล้วก็ ย้ายมาลำปาง แต่ก็มาเรียนออนไลน์นะเรียนออนไลน์กับเราซื้อ ที่เสฉวน
嗯，那现在还学吗？
在海学，我昨天ก็也ก็学
免费啊，
นะ
免费的
免费是什么？
，free 的
对，免费免费
ออนไลน์
ออนไลน์
送了
อะ
送了
อ่า VOOV
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่那老师他教几个人？
อ่า差不多25个人
25个人。
25 26คน แต่มาไม่ครบบางวันก็มา18คนบ้าง有时候18个人，有时候15个人，有时候20，ไม่เหมือนกันทุกวันบางคนก็ไม่มา ก็พอฟังได้นะว่าเขาพูดอะไร แต่พูดมันยังไม่ค่อยเก่งอ่ะว่า ไม่ค่อยได้พูดอ่ะเพราะว่าอยู่กับคนไทยตลอดเลย
อืม
อยู่กับคนลำปางอู้กับเมืองตลอดเลย
อ๋ออยู่คนนั้นมองหมดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนเนี้ยใช่จ้าตอนอยู่โรงเรียนเนี่ยเราก็ไม่ได้พูดภาษาจีนไง แต่ตอนใจตากุตี้อ่ะ เราก็พูดกับเด็กไง
อืม
เราก็ได้ฝึกตลอด แต่พอมาลำปางมันก็ไม่ได้ฝึกแล้ว ได้ฟังได้ ฟังเข้าใจบ้างเข้าใจเลยว่าเขาจะพูดอะไรได้อยู่ แต่พอเราจะพูดออกมาลืมคำศัพท์